ไมช่วงนี้หลายท่านโดนปฏิเสธวีซ่าออสเตรเลีย วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ชาวออสซี่จะออกมาประท้วงกันในหลาย ๆ เมืองใหญ่เลยนะคะ เรียกว่า March for Australia These protests want to take our country back, but the real issues run much deeper. เนื่องจากตอนนี้นะคะ มีผู้อพยพที่เข้าไปอยู่ในประเทศออสเตรเลียค่อนข้างเยอะ และทำให้เศรษฐกิจในออสเตรเลียอย่างเช่น ค่าครองชีพสูงขึ้น ค่าเช่าบ้านแพงขึ้น และคนออสซี่บางทีจะหาบ้านหรือหาที่อยู่ก็ไม่มีที่อยู่นะคะ ค่าใช้จ่ายต่างๆสูงมากขึ้นค่ะ ดังนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ หลาย ๆ เมืองนะคะ ชาวออสซี่จะออกมาประท้วงกันค่ะ โดยจะออกมาประท้วงที่เมืองใหญ่ดังต่อไปนี้นะคะ ซิดนีย์ เมลเบิร์น เพิร์ธ บริสเบน อเดเลด แคนเบอร์ราค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ทำให้เราได้เห็นว่ารัฐบาลออสเตรเลียมีการจำกัดคนเข้าไปในประเทศเขาค่ะ แต่การที่เราจะผ่านวีซ่าหรือไม่ผ่านวีซ่านั้น จริงๆ แล้วถ้าเรามีโปรไฟล์ที่ดี มีประวัติการเดินทางที่ดี และไม่เคยอยู่เกินในออสเตรเลียมาก่อน และมีภาระผูกพันที่ไทยด้วยนะคะ จะมีโอกาสได้วีซ่ามากที่สุดค่ะ